เดี๋ยวก่อนเถอะ
มาใครปะ
ไม่เอาแล้ว ยังไม่หมดเลย
กินอะไรจ๊ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีอยากกินแล้วก็นั่งซื้อซอส
ไข่เค็มไม่กินน่ะ ฮะ
อ้าวรักน้ำแก่กินเหรอนะบิน
เฮ้ย
บินกินอะไรอ่ะปลาหมึก
กินข้าวกับไข่ก็ไม่เอา
แก่ข้าวอีกเปล่า
ไม่เอาแล้ว เอาไม่ไข่ เนี่ย
<laughs> เผ็ดดูความเผ็ดนะคะลวงน้ำแข็งค่ะ อร่อยไหมเผ็ดเกาหลี คนนี้โบกมือลาไปแล้วกินไม่ไหว เผ็ดเกิน
เมื่อกี้นะตำอะไรใส่ป่ะ
ตำอะไรอ่ะที่ไหน ตำอะไรอ่ะ
ในเส้นมันมีมั้งงั้นเลย
มันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นพริกเกาหลี
แกลองกิน
มันเคยกินกันเป็น10 รอบแล้วเนี่ย รู้ว่าเผ็ดแหละแต่ก็ ให้ซื้ออีก รู้แหละว่าเผ็ดแต่ว่ารบจะกินกันอยากกิน มาม่าเผ็ดเกาหลี